ไปเลือกตั้งทุกอำเภอ เพื่อเธอทุกคนนะรู้ไหม
ขอเชิญชวนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ถือบัตรประชาชนออกไปเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งเสียงของท่านเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเรา เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
รักจริงก็ให้มาขอแต่ถ้ายังให้หรอจะไม่เลือกจริงๆผู้สมัครตัวคนดีจริงๆไม่ใช่ได้แล้วทิ้งท้องถิ่นเสียหายเพราะท้องถิ่นนั้นจะวุ่นวายเจ็บช้ำกันมากมายแล้วนะพี่เฮ้อ
ขอเชิญชวนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ถือบัตรประชาชนออกไปเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งเสียงของท่านเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเรา เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
ขอเพียงแค่เธอร่วมมือกัน ฉันยอมเลือกเธอทุกอำเภอ